สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Competency Conceptual ครับ ในหัวข้อการตลาดดิจิทัลครับ Digital Marketing ครับ ในปัจจุบันครับ เป็นวิวัฒนาการที่เราเติบโตมาตั้งแต่ยุคของอินเทอร์เน็ตนะครับ เวอร์ชัน1นะครับ อินเทอร์เน็ตเวอร์ชัน2 อินเทอร์เน็ตเวอร์ชัน3 ปัจจุบันเป็นอินเทอร์เน็ตเวอร์ชัน4 หรือ 5 แล้วแต่เราจะเรียกครับ เพียงแค่ว่าการที่เราใช้การตลาดดิจิทัล เป็นเพราะอะไรครับ ถูกต้องครับ ผู้บริโภค อยู่บนยุคดิจิทัลกันหมดแล้วครับ การตลาดแบบออฟไลน์ เรายังใช้อยู่ครับ เพียงแค่ว่าอาจจะต้องเสริมด้วย online marketing ครับ เพราะการเข้าถึงผู้บริโภคซึ่งอยู่บนโลกของเทคโนโลยีหรือดิจิทัล จะไม่สามารถที่จะดึงให้ลูกค้าเกิดการตระหนักรู้ได้ หากเราไม่มีเทคโนโลยีหรือแพลตฟอร์ม หรือช่องทางที่จะเข้าถึงผู้บริโภคถูกไหมครับ ในยุคเก่าครับ Internet of Things หรือสมาร์ทโฟนไม่ได้รับการแพร่หลาย เราก็ยังใช้ Direct Mail เราใช้เรื่องของการโทรศัพท์ แต่ในปัจจุบันครับ Direct Mail ยังมีไหมนิดหน่อยครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เว็บไซต์ล่ะครับ เว็บไซต์เปรียบเสมือนกับข้อความต่างๆนั้น ลูกค้าสามารถเข้ามาพบเราได้ เห็นข้อความเราได้ เหมือนกับเห็นร้านค้าเราได้นะครับ ด้วย การออกแบบเว็บไซต์ ขึ้นอยู่กับองค์กรแล้วครับว่าจะทำ Marketing ผ่านเว็บไซต์ในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ นั้นเว็บไซต์ก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่องค์กรใช้ในเชิงของ Digital Marketing ต่อไปครับโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้ครับ Facebook Line นะครับ Instagram นะครับ TikTok ต่างๆ มีแอปพลิเคชันที่จะทำให้เราสามารถทำตลาดออนไลน์ได้ หรือเราเรียกว่า Digital Marketing บนโซเชียลมีเดีย ฟีเจอร์ฟังก์ชันของโซเชียลมีเดียแต่ละที่ก็มีความหลากหลาย และมีทั้งฟรี มีทั้งเสียเงิน มีทุกๆอย่างเรียบร้อย ก็แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่า ช่องทางต่างๆ หรือเรียกว่าแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียนี้ เตรียม provide ไว้สำหรับให้ผู้ขายพบผู้ซื้ออย่างสะดวกนะครับ e-commerce ครับ เป็นแหล่งที่รวมนะครับร้านค้านะครับ เข้ามาเพื่อมีการซื้อขายกัน ก็เปรียบเสมือนกับเมื่อก่อนศูนย์การค้าครับมีการไปเช่าที่ แต่เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของการเช่าพื้นที่ อยู่บนออนไลน์แล้วครับแน่นอนครับจะมีระบบ Payment นะครับ ก็คือเป็นระบบที่มีการจับจ่ายซื้อของแล้วก็ชำระเงินไปในตัวเองเลยนะครับ ปัจจุบัน e-commerce ก็ถูก transform ไปมากขึ้นแล้วครับ ไปเรียกเรื่องของเป็นแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มครับก็คือเป็นแอปแพลตฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นแอปแพลตฟอร์มจะเหนือไปกว่านั้นอีกครับว่าการตลาดวันนี้สั่งสินค้าซื้อสินค้าทุกอย่างเราเรียกเป็นแพลตฟอร์มหมดชำระเงินนะครับ วันนี้เราหลีกเลี่ยงพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือแล้วองค์กรของเราล่ะครับ กำลังเข้าสู่ ยุคดิจิตอลเนี่ยเราใช้การตลาดในเรื่องอะไรบ้าง เรายังส่งเมลครับแต่เป็น mailing list ที่เป็นทางด้านเทคโนโลยีครับ ส่งทีหนึ่งก็ broadcast ไปเลยนะครับงั้นเราอาจจะข้อความครับแต่ข้อความที่เป็นเชิงคอนเทนต์แนบวิดีโอเข้าไปแนบรูปภาพพร้อมกับมีโปรโมชั่นเพื่อจะให้คนแท็กกลับเข้ามาติดต่อกลับเข้ามาอย่างเป็นอัตโนมัติ หรือมี บอทที่จะคอยตอบเมล หลังจากที่คนแท็กเข้ามาแล้วสอบถามเพิ่มเติม ในจุดนี้นะครับ ทั้งหมดแล้วก็คือสิ่งที่เรากำลัง ขยับตัวเองเข้าสู่โลกยุคดิจิทัล นั้นการตลาดในช่องทางต่างๆ เหล่านี้ก็คงจะ เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้อง create content Content Marketing ก็เป็น อย่างหนึ่งครับที่นักการตลาดจะต้องให้ความสำคัญว่า ไม่ใช่เป็นข้อความแบบเดิม เนื่องจากอะไรฮะ ในแต่ละมีเดียที่เรากำลังทำการตลาด ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียอีคอมเมิร์ซ mailing list หรือแพลตฟอร์มต่างๆนั้น คอนเทนต์ไม่เหมือนกันครับ เราไม่สามารถใช้1คอนเทนต์กับทุกๆมีเดียได้ครับ เพราะว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันของแต่ละมีเดียหรือช่องทางเหล่านี้ มีความ หลากหลายและก็แตกต่างกันครับ งั้นการตลาดยุคดิจิตอลก็คือจะใช้ content marketing วิ่งผ่านช่องทางต่างๆ เหล่านี้ เพื่อจะทำให้การเข้าถึงผู้บริโภคง่ายขึ้น และก็สามารถที่จะได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว ต้นทุนถูกลงครับ เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการก็จะยุ่งยากซับซ้อนขึ้น แน่นอนครับ การแข่งขันบนโลกออนไลน์สูง การได้ผลลัพธ์ก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อย แต่แน่นอนครับเราคงเลี่ยงไม่ได้ครับฉะนั้นหลายองค์กรจึงใช้ทั้งออนไลน์ Merge Offline Marketing หรือเป็น Omni Channel นะครับ แต่วันนี้อยากให้ท่านได้เห็นภาพหรือการขยายตัวเองออกไปสู่การตลาดดิจิทัล ซึ่งเราคงเลี่ยงไม่ได้ครับ